สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับการติวประวัติศาสตร์สากลใน EP 4 เดี๋ยวเรามาเริ่มข้อที่ 1 กันเลยค่ะ มาเริ่มข้อ 1 กันนะคะ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ช้อยที่ 1 ค่ะ ชาวซูเมเรียนคิดประดิษฐ์อักษรคูนิฟอร์มหรืออักษรลิ่ม อันนี้ถูกไหมนะคะ ข้อ 2 กฎหมายฮัมบูราบีของจักรวรรดิบาบิโลเนีย มีรากฐานส่วนหนึ่งมาจากกฎหมายของพวกซูเมเรียน และข้อ 3 ค่ะ คัมภีร์มรณะนับเป็นวรรณกรรมชิ้นสำคัญของอารยธรรมไมซินี ข้อ 4 นะคะ ชาวฟินีเซีย อาศัยอยู่ตามชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และมีความสามารถทางด้านการค้าและการเดินเรือ ส่วนข้อ 5 ชาวอมอไรต์เป็นผู้สถาปนาอาณาจักรบาบิโลเนียขึ้นประมาณ 2,000 ปีก่อนคริสต์ศักราช เราจะหาข้อที่ไม่ถูกต้องนะคะ ในการทำข้อสอบข้อ 1 หรือการติวเนื้อหาข้อ 1 เนี่ย จะทำให้เรารู้ว่าข้อความใดที่เป็นจริงและไม่เป็นจริงในช่วงสมัยยุคประวัติศาสตร์โบราณ เดี๋ยวเรามาดูข้อความที่ไม่ถูกต้องค่ะ ส่วนที่เหลือเราก็จะได้เรียนรู้ว่านั่นคือข้อความที่เป็นข้อเท็จจริงในทางประวัติศาสตร์ค่ะ ข้อ 3 นะคะ ข้อที่ไม่ถูกต้องคือคัมภีร์มรณะ นับเป็นวรรณกรรมชิ้นสำคัญของอารยธรรมไมซินี จริงๆแล้วคัมภีร์มรณะเนี่ยนะคะเป็นของชาวอียิปต์ ซึ่งเป็นอารยธรรมของอียิปต์โบราณในลุ่มแม่น้ำไนล์นะคะ ส่วนอารยธรรมไมซินีเนี่ยเป็นของกรีกโบราณต่างหากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดอื่นๆกันนะคะว่าทำไม ข้อนี้จึงผิดข้อนี้จึงถูกกันค่ะ คัมภีร์มรณะเนี่ยนะคะนับเป็นวรรณกรรมสำคัญของอารยธรรมอียิปต์ค่ะ อียิปต์เนี่ยนะคะเขาจะมีความเชื่อหลังความตาย แล้วก็มีคัมภีร์มรณะนี่แหละค่ะเป็นคู่มือในการประกอบพิธีศพนะคะ เขาจะมีความเชื่อเรื่องมัมมี่นะคะว่าเมื่อคนเราตายไปแล้วก็จะฟื้นกลับมาสู่ร่างเดิมอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะมาอยู่ดินแดนที่อุดมสมบูรณ์เหมือนอย่างเช่นอียิปต์ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ อารยธรรมกรีกไมซินีหรือว่าไมเซเนียนนะคะเจริญรุ่งเรืองในคาบสมุทรอีเจียน ซึ่งมีช่วงเวลาตั้งแต่ปี 1600 ถึง 1100 ก่อนคริสต์ศักราชค่ะ จุดเด่นก็คือเขาจะมีการสร้างป้อมปราการบนผืนแผ่นดินใหญ่ของกรีกนะคะ เราดูจากแผนที่เราจะเห็นว่าไมซิเนียหรือไมซิเนียนนั้นนะคะจะอยู่บนผืนแผ่นดินใหญ่ ส่วนเกาะคริสต์นะคะก็จะมีอารยธรรมไมนวนค่ะ เดี๋ยวเราแวะมาดูอารยธรรมกรีกกันนิดนึงนะคะ ในเกาะคริสต์นะคะ ซึ่งอยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยก็จะเป็นอารยธรรมไมนวนนะคะ ส่วนในผืนแผ่นดินใหญ่ก็จะเป็นอารยธรรมไมซินีนะคะ ในช่วงหลังจากนั้นนะคะ เมื่ออารยธรรมไมซินีล่มสลายหรืออ่อนแอลงประมาณ 300 ปีหลังจากนั้น ก็จะมีนะคะ ยุคที่สำคัญยุคหนึ่งเราเรียกว่ายุคนครรัฐของกรีกค่ะคำที่คุ้นเคยนะคะ ที่เคยได้ยินคือคำว่าโปลิสนะคะ โปลิสเนี่ยหมายถึงนครรัฐเขาจะมีลักษณะสำคัญก็คือการสร้างป้อมปราการหรือว่าอะโครโพลิสเนี่ยนะคะไว้ตามภูเขาหรือเนินเขาต่างๆนะคะแล้วก็จะมี การบูชาเทพเจ้ากันอย่างคึกคักเลย ยุคนี้นะคะถือว่าเป็นยุคทองนะคะหรือว่าเป็นยุคคลาสสิกของกรีก ก็คือเป็นยุคที่มีความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่และมีประเทศราชมากมายเลยทีเดียวค่ะ มาดูในส่วนของชาวฟินิเซียกันบ้างค่ะ ชาวฟินิเซียนะคะจะตั้งถิ่นฐานนะคะอยู่ทางตะวันตกสุดเลยนะคะของดินแดนพระจันทร์เสี้ยว ตามชายฝั่งเมดิเตอร์เรเนียน ชาวฟินิเซียเนี่ยนะคะเป็นชนชาติที่ไม่เก่งทางการรบ แต่ว่าเก่งทางด้านการค้ามากๆเลยค่ะ จากแผนที่นะคะจะเห็นเส้นทางการค้าของเขาอยู่ในเส้นสีแดงนะคะไปตามเกาะต่างๆในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แล้วก็ไปที่ราบเรียบนะคะบนทางตอนเหนือของชายฝั่งของแอฟริกาค่ะ มาดูอีกกลุ่มชนชาติหนึ่งนะคะซึ่งยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันก็คือชาวอมอไรต์หรือว่าที่เป็นที่รู้จักกันในชื่อของชาวบาบิโลเนียนหรือชาวบาบิโลเนียนะคะ ซึ่งในช่วงที่ยิ่งใหญ่ของเขานั้นนำโดยกษัตริย์ฮัมมูราบีค่ะซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ที่ 6 ผู้ก่อตั้งจักรวรรดิบาบิโลเนียบนชายฝั่งแม่น้ำยูเฟรติสนะคะจนเขาได้เป็นนครที่ยิ่งใหญ่เลยค่ะในอาณาจักรเมโสโปเตเมียเขาสามารถรบชนะพวกอาคาเดียนแล้วก็พวกซูเมเรียนซึ่งมีความเจริญรุ่งเรืองมาก่อนแล้วนะคะเมื่อประมาณ 2,000 ปีก่อนคริสต์ศักราชค่ะ เอาละค่ะมาถึงข้อ2นะคะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับอารยธรรมกรีกกันต่อข้อนี้ถามว่าข้อใดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอารยธรรมกรีกมาดูช้อยนะคะเราจะหาส่วนที่ ไม่เกี่ยวข้องกับอารยธรรมกรีกนะคะเป็นคำตอบของข้อนี้ข้อ1ค่ะเซอร์อาร์เธอร์เอเวนนะคะข้อ2จอห์นคาลวินข้อ3วิหารพาเทนอนข้อ4เฮโรโดตัสและข้อ5หัวเสาแบบดอริกค่ะทั้ง5 choice นี้นะคะจะมีทั้งที่นักเรียนคุ้นชื่อและไม่คุ้นชื่อเลยก็มีนะครูคิดว่าอย่างนั้นนะคะมาดูคำตอบกันก่อนค่ะเดี๋ยวเราไปดูคำอธิบายพร้อมๆกันข้อที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอารยธรรมกรีกเลยก็คือจอห์นคาลวินนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูเป็นคนๆไปนะคะคนแรกก็คือเซอร์อาร์เธอร์เอเวนค่ะคนนี้เป็นนักโบราณคดีชาวอังกฤษผู้ค้นพบวังนอสซัสนะคะบนเกาะคริสต์ ประเทศกรีกนะคะซึ่งก็เป็นอารยธรรมกรีกนั่นเองค่ะ ใครที่ไม่รู้จักนะมาทำความรู้จักเขาตั้งแต่ EP นี้เป็นต้นไปเลยนะคะส่วนคนที่2ค่ะจอห์นคาลวินอันนี้เป็นคำตอบของเรานะไม่เกี่ยวกับอารยธรรมกรีกนะคะเขาเป็นนักเทววิทยาในคริสตศาสนาเป็นชาวฝรั่งเศสค่ะแล้วก็เป็นผู้นำในนิกายโปรเตสแตนต์ก็คือนิกายคาลวินนั่นเองค่ะ และคนสุดท้ายคนนี้เราไม่รู้จักไม่ได้เลยนะเฮโรโดตัสค่ะซึ่งเขาเป็นบิดาของวิชาประวัติศาสตร์เขาเป็นคนที่มีอายุนะคะมีชีวิตอยู่ในช่วงของกรีกโบราณแล้วก็เขียนหนังสือเรื่อง The Historist นะคะซึ่งเป็นหนังสือเกี่ยวกับสงครามเป็นการจดบันทึกประวัติศาสตร์อย่างเป็นระบบระเบียบค่ะ มาดูกันที่วิหารพาเทนอนค่ะ เป็นสถาปัตยกรรมกรีกโบราณนะคะ ในศตวรรษที่ 5 ก่อนคริสตกาลค่ะ อยู่บนเนินอะโครโพลิสในกรุงเอเธน อันนี้เป็นยุคนครรัฐนะคะ หัวเสาแบบดอริก หัวเสาแบบดอริกเนี่ยก็จะมาควบคู่กันในข้อสอบก็จะมีแบบไอออนิกแล้วก็แบบโครินเทียนไปด้วยนะคะ แบบดอริกเนี่ยจะเป็นแบบดั้งเดิมค่ะ ไม่มีลวดลายมากมาย ส่วนแบบไอออนิกนะคะก็จะเพิ่มแผ่นหินบนหัวเสา มีลักษณะม้วนย้อยลงมา และนะคะแบบที่ 3 คือแบบโครินเทียนจะดัดแปลงมาจากแบบไอออนิกค่ะ มีความหรูหรามากขึ้น มีการประดับตกแต่งที่สวยงามนะคะ แล้วก็มีเครือไม้ใบไม้อะไรอย่างเงี้ยมากมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ ออกมาจากยุคโบราณนะคะ เรามาต่อกันที่ยุคกลางกันบ้างค่ะ ข้อ 3 ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับสมัยกลางของประวัติศาสตร์สากล หาข้อไม่ถูกอีกแล้วนะ ข้อ 1 ยุคแห่งศรัทธา เป็นอีกชื่อหนึ่งที่ใช้เรียกสมัยกลางนะคะในประวัติศาสตร์สากล ข้อ 2 ระบอบการปกครองแบบฟิวดัลเป็นระบอบการปกครองที่กษัตริย์ไร้พระราชอำนาจในทางปฏิบัติ และข้อ 3 เจตนารมณ์ของพระเจ้าเป็นหนึ่งในสาเหตุที่กระตุ้นให้ชาวคริสต์เข้าร่วมรบในสงครามครูเสดนะคะ ข้อ 4 ค่ะ สงครามครูเสดมีส่วนช่วยทำลายระบอบการปกครองแบบฟิวดัลและระบอบเศรษฐกิจแบบแมนเนอร์ เราจะหาข้อไม่ถูกกันนะคะ ส่วนข้อ 5 ค่ะ ลอร์ดไม่มีสิทธิ์จัดตั้งศาลเพื่อพิจารณาคดีความในแมนเนอร์ของตน ข้อมูลทั้ง 5 choice นี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ในยุคกลางค่ะ มาดูข้อที่ไม่ถูกต้องนะคะ ก็คือข้อ 5 ค่ะ ลอร์ดไม่มีสิทธิ์จัดตั้งศาลเพื่อพิจารณาคดีความในแมนเนอร์ของตน ข้อนี้ไม่ถูกต้องค่ะ เพราะว่าลอร์ดเองนั่นแหละนะคะ ที่มีหน้าที่พิจารณาคดีความแล้วก็ดูแลวัสซันที่อยู่ในแมนเนอร์ของตน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันค่ะ ระบบฟิวดัลนะคะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างลอร์ดซึ่งเป็นเจ้านายกับวัสซันนะคะหรือว่าผู้พึ่งนะคะก็คือประชาชนที่อยู่ในแมนเนอร์นั่นเอง เป็นระบบการกระจายอำนาจออกจากศูนย์กลางของกษัตริย์ค่ะไปสู่ขุนนางต่างๆ ขุนนางนะคะเขาจะมีกองทัพเป็นของตัวเอง หน้าที่ของลอร์ดก็คือพิทักษ์รักษา วัสซันนะคะคนที่ทำงานในที่ดินของตัวเอง พร้อมกับที่ดินของตัวเองด้วยนะคะจากศัตรู และที่สำคัญค่ะใน choice ของเราก็คือเขาจะต้องให้ความยุติธรรม แล้วก็ปกป้องคุ้มครอง รวมทั้งพิจารณาคดีต่างๆ ให้เป็นธรรมใน manor ของเขาด้วยค่ะ ส่วนข้อต่างๆนั้นถูกต้องแล้วนะคะ ในยุคกลางเนี่ยนะคะเป็นยุคแห่งศรัทธา แล้วก็ มีศาสนาคริสต์เนี่ยนะคะเป็นความเจริญรุ่งเรืองมากเลยในยุคนั้น ระบอบฟิวดัลนะคะก็เป็นระบอบที่กษัตริย์ไม่ค่อยมีอำนาจค่ะ เพราะว่าเป็นการกระจายอำนาจมาสู่ลอร์ดนะคะ เจตนารมณ์ของพระเจ้าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชาวคริสต์ออกมาร่วมรบในสงครามครูเสดอันนี้ก็ใช่ค่ะ สงครามครูเสดเองนะคะก็ทำลายการปกครองในระบอบฟิวดัลแล้วก็ระบบเศรษฐกิจแบบ manor ด้วย เพราะว่าลอร์ดอัศวินต่างๆเนี่ยตายไปอย่างเยอะแยะเลยค่ะ ในการทำสงครามครั้งนี้ ซึ่งกินระยะเวลากว่า 200 ปีนะ เอาละค่ะ 4 ข้อของเราก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะสำหรับ EP 4 ของประวัติศาสตร์สากล พบกันใหม่ในการติวสังคมศึกษากับช่อง HI-SO High Social Study สำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ